คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและก็ขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะเป็นการสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนนะพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณเพ็ญสุดาโพเงินสร้างมหากุศลในวันชาติปิทุกขา2 พฤศจิกายนนะครับสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นะ
ไปงานธรรมดาของขันธ์ห้า ผมไปงานอรุณชัยทองคำจำได้ใช่ไหม อรุณ ผมไปก็ไปนั่งนึกมันเด็กกว่าเราอีกแล้วมันไปก่อนแล้ว มัน57มัน57เราอะย่างเข้า70มันอ่อนกว่าเราเท่าไหร่12 13 ปี และมันเสือกหนีเราไปก่อนแล้ว ใช้คำว่าเสือกหนีไปนั่งนึก ประมาทไม่ได้น้อยชีวิตเรา มาที่หลังเราตั้ง10 กว่าปี และมันก็ไปก่อนเอาละตั้งใจนะฟังพระสวด อุทิศส่วนกุศลให้มัน ก่อนพระจะยถา จำไว้นะฮะพอพระสวดจบปุ๊บขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย แล้วอย่าไปรอให้พระสวดจึงอุทิศส่วนกุศลไม่ใช่เลยนะครับ ใส่บาตรเสร็จปุ๊บอุทิศส่วนกุศลเลย กล่าวคำถวายปุ๊บอุทิศส่วนกุศลเลยไม่ต้องรอให้พระยถาครับ ดังนั้นเขาก็เชิญผม ไปประเคนทายทาน พอเห็นผมประเคนทายทานลุกมาปุ๊บไฟดับพรึบ ใครฮะ อรุณ ข้างนอกไม่ได้ดับแต่ดับในห้อง ผมรู้เลยอรุณมันดีใจที่ผมไป <laughs> มันดีใจ เห็นไหม ทำให้เรารู้อ๋อ เขารับรู้นะว่าเราไปเขาดีใจ อ้าวตกลงประโยชน์จากการเรียนรู้คำอธิบายของพระพุทธเจ้า บาลีว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิปิทุกขัง มรณะปิทุกขัง นะ ขันธ์ห้านั่นเองที่ตาย ทำใจตรงนี้ไว้ให้ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าซะ ยกเลิกการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์มันไม่ใช่หรอกครับ ที่ผมเปลี่ยนแปลงว่าเป็นขันธ์ห้าเกิดขันธ์ห้าแก่ขันธ์ห้าเจ็บขันธ์ห้าป่วยขันธ์ห้าตาย ผมเอาคำว่าสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธากล่าวโดยสรุปแล้วขันธ์ห้าเป็นทุกข์การยึดขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ครับเอามาใส่ชาติปิทุกขาชราปิทุกขาซะมันจะได้ความชัดแจ้งตั้งแต่ประโยคแรก ไม่ใช่ไปรอเอาตนสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธานุขันธา สรุปเอาขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นะ อ้าว ต่อไปโสกะปริเทวทุกขโทมนัส โสกปริเทวทุกขะโทมนัสสุปายา สิ ทุกขา ทุกขปายาสิปิทุกขา ทุกขปายาสาปิทุกขา ขันธ์ห้านั่นเองที่เศร้าโศกเสียใจ ขันธ์ห้านั่นเองที่ร้องไห้รำพัน ขันธ์ห้านั่นเองที่คับแค้นใจ ใครร้องไห้ เราร้องไห้หรือขันธ์ห้ามันร้อง เอาให้เข้าใจกันซะ เอาวันไหนเผลอร้องไห้ไปให้มึงร้องทำไมวะ ถามกันนะ แค่นี้ก็ดับทุกข์ได้เลยใช่ไหมเพราะปัญญาเกิดว่ามันไม่ใช่เราร้องขันธ์ห้ามันร้อง ฉะนั้นผมจึงใช้มุมกลับ ถ้าใครด่าเราเราก็เอาธัมมะตัวนี้ไปใส่ เฮ้ยเขาไม่ได้ด่าเราช่างมันไปเลย เขาด่าใครด่าขันธ์ห้า แล้วเขาทำไมต้องด่าขันธ์ห้าก็ขันธ์ห้ามันทำกรรมไม่ดีไว้ไม่เคยด่าเขาไว้ก่อน <laughs> เขาก็เลยมาด่าเอาคืน <laughs> เอาหายกันเองด่าก็ด่าไป ใช่ไหมมีความสุขนะมีธัมมะ รู้ธัมมะเข้าใจธัมมะ วางใจให้ตรงคำสอนพระพุทธเจ้าซะเขาไม่ได้ด่าเรา เขาด่าขันธ์ห้า แล้วจะต้องไปเดือดร้อนนะ แล้วเขาด่าเขาได้อะไร เขาด่ามาอย่างไรเขาก็ได้อย่างนั้นเนี่ย ใช่ปะ เราไม่ได้ได้หรอกครับ แต่เราไม่รู้ความเป็นจริงคิดว่าเขาด่าเรา แหมแค้นชักปืนยิงเลย อ้าวก่อกรรมก่อเวรกันต่ออีก ตอนนี้ยิงเขาต่อไปเขาก็ยิงเราอีก โอ้ดูในเฟซบุ๊กนะ ชาติไหนก็ไม่รู้ มันจับได้นะให้มานอน แล้วก็ ลงโทษโดยการยิงทิ้งอะ สงสารนะ มันยิงปุ๊บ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 คนละคนละคนละคนนะครับยิงตั้งแต่ศีรษะปุ้งศีรษะกระเด็น ตั้งแต่หัวจดท้ายเละ แต่เราก็มีปัญญาผลัดกันยิงไว้ เองก่อนยิงเขาไว้ตอนนี้เขาก็ยิงเอง และตอนนี้ไอ้คนนี้ยิงเขาไว้อีกหน่อยเองก็ต้องโดนยิงเหมือนกันอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องคู่เวรกัน เราก็สบายใจ โลกมันเป็นอย่างนี้แหละ นะ โลกมันเป็นอย่างนี้ แต่ที่เชื่อไม่ได้อีก เมื่อ2 วันดู มันยิงยิงยิงเสร็จสับแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยอีกคนไปช่วยดึงมาหลุดกลางคัน เหลือครึ่งตัวบอกช่วยด้วยช่วยด้วย มีเหรอฮะ หลุดไปครึ่งเลยปากยังบอกช่วยด้วยช่วยด้วยมันมีเหรอ อันนี้เป็นเรื่องกราฟิกการตัดต่อ สมัยนี้นะฮะ เขาทำแล้วก็ตัดต่อได้ แล้วก็ตัดคอ นะ เหลือแต่หัวยังพูดได้แล้วตัวไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องของการตัดต่อนะฮะ ต้องทันเทคโนโลยีนะเอาปัญญาเราเนี่ย ไปหลงงมงายอยู่กับสิ่งนี้เสียเวลา ผมเริ่มเลิกดูแล้ว กราฟิกเลิกดูเลิก ดูแล้วนะ Facebook ไลน์ต่างๆเนี่ยหลอกกันก็เยอะ จริงก็เยอะต้องมีปัญญาดู ถ้าไม่มีปัญญาดูภาพนะก็ติดตา มันเอาเรื่องหนังเป็นบางตอน เอามาตัดโชว์ และเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ นะหนูเขารู้ เรื่องกราฟิกจะทำให้เป็นยังไงก็ได้ เหลือแต่หัวหัวให้พูดหัวอย่างเดียวก็พูดได้ มันเป็นไปได้เหลือแต่หัวอย่างเดียวพูดได้ ไม่ใช่เลย นะ อ้าว เราต้องมี ความรู้ความเข้าใจเท่าทันโลก และเราก็จะได้ไม่เศร้าโศกไปตามโลก นะ ตกลง ขันธ์ห้านั่นเองที่เศร้าโศกเสียใจขันธ์ห้านั่นเองที่ร้องไห้รำพันขันธ์ห้านั่นเองที่คับแค้นใจ นี่คือคำอธิบายที่เป็นบาลีของพระเจ้ากับคำอธิบายที่เป็นภาษาเรา ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกมันห่างไกลเหตุผล นะห่างไกลเหตุผลอปิยหิสัมปโยโคทุโขอปิยหิสัมปโยโคทุโขขันธ์ห้านั่นเองที่ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักทั้งหลาย ชาติวันไหนเราไปเจอสิ่งที่มันไม่ดีเอ้ยเราไม่ได้เจอหรอกขันธ์ห้ามันเจอ เข้าใจไม่ใช่เราเจอเนี่ยไม่ใช่เราเห็นนะ เอาพูดดีมันไม่ใช่เราเห็นนะแต่ขันธ์ห้ามันเห็น สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราไม่ได้เห็นขันธ์ห้ามันเห็น ปิเยวิปโยโคทุกโข ขันธ์ห้านั่นเองที่พลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งหลาย เราไม่ได้พลัดพรากขันธ์ห้ามันพลัดพราก ถามว่าทำไมขันธ์ห้าต้องพลัดพรากอ้าวเคยไปพลัดพรากใครเข้าไว้ ก็ต้องพลัดพรากใช้หนี้กรรมเก่า นั่นความพลัดพรากอ่ะ มันเป็นทุกข์ แต่ต้องรู้ว่าใครเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทำไมต้องพลัดพรากอ่ะ ก็กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกจงเป็นไปตามกรรม นะเคยทำให้เขาพลัดพรากจากกันเราก็ต้องพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ฉะนั้นตัดกรรมตรงนี้ซะด้วยปัญญาว่า ทำกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นั่นคนที่ลูกหาย เศร้าโศกเสียใจไหมครับ โอ้โหเห็นใจนะชีวิตของความเป็นแม่ต้องพลัดพรากจากลูก ถ้าไม่มีปัญญาไปแก้ไขตัวนี้บางคนก็ช็อกไปเลย อย่างเช่นน้องแก้มเรื่องในรถไฟ ข่มขืนในรถไฟ ถ้าเราไม่มีปัญญารู้แจ้งเรื่องกรรมว่าเคยทำเขาไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น เราก็กลุ้ม หัวอกพ่อหัวอกแม่นะ ข่มขืนแล้วยังจับโยนตรงหน้าต่างอีก ทั้งที่ยังไม่ตาย อ้าว ดูเบื้องหลังเขาสิเคยทำกรรมไว้อย่างไร พอเราคิดถึงคำสอนพระเจ้าปุ๊บมันก็ดับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นตรงนั้นได้ว่า กัมมุนาวัตติโลโกนะ ยาทิสังวปฏิพีชังตาทิสังละพเตพลังเนาะ หว่านพืชไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นทำกรรมดีก็ต้องได้รับผลของกรรมดีทำกรรมชั่วก็ต้องได้รับผลของกรรมชั่วตอนนี้เราเห็นผลของกรรม เราไม่ได้เห็นตัวกรรมแต่เห็นผลของกรรมแล้วก็สาวผลไปหาเหตุทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้อย่างนั้นตอนนี้มันเป็นผลของกรรมเองทำไว้เองก็ต้องได้รับอย่างนี้ ก็คลายความสลดใจไปได้ แทนที่จะไปด่าไอ้คนข่มขืน ไอ้คนข่มขืนมันกรรมใหม่ ไอ้คนถูกข่มขืนมันเป็นกรรมเก่า ต้องเข้าใจนี่ เวลาผลของกรรมเก่าให้ผลนะ มันก็เปิดโอกาสให้คนทำความชั่ว ให้เข้าใจอย่างนี้ซะ และเราก็คลายจากความทุกข์ความโทมนัสไปนะ ยัมปิชังนลภาติตัมปิทุกขังขันธ์ห้านั่นเองที่ปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สมความปรารถนาฉะนั้นเมื่อตั้งความปรารถนาและไม่ได้สักจริงไม่ใช่เรา ขันธ์ห้า มันไม่เคยให้เข้ามาก็ไม่ได้ นะเป็นเรื่องของขันธ์ห้าเท่านั้นนะครับนะ เรื่องขันธ์ห้าที่ไม่ได้สมความปรารถนาไม่ใช่เรา เป็นเรื่องของขันธ์ห้า นั่นชีวิตเนี่ยมีความเป็นไปนะ ชีวิตนะ มีความเป็นไปตามกำลังของกรรมที่ทำไว้ นะ อ้าวสรุปเลยที่พระเจ้าสรุปไว้ สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา โดยย่อแล้วขันธ์ห้านั่นแหละเป็นทุกข์การยึดขันธ์ห้าจึงเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าอธิบายมาแต่ชาติปิทุกขาเรื่อยมาแล้วมาสรุปเอาตรงที่ขันธ์ห้านั่นเอง เป็นทุกข์การยึดขันธ์ห้าจึงเป็นทุกข์เราเห็นเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นเรื่องของขันธ์ห้า ถ้าไปยึด มันก็เป็นทุกข์ทันที ถ้าไม่ยึดซะมีปัญญารู้เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมซะนั่นเป็นปัญญาขั้นหนึ่งมีปัญญารู้ว่านี่คือขันธ์ห้าก็เป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่ง นะ เป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่งตกลง อิทังทุกขังอริยสัจจังที่พระเจ้าทรงตรัส นะ ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เป็นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมด ขันธ์ห้า เป็นของใคร ใครเป็นเจ้าของขันธ์ห้าติดตามต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดเลยนะครับสวัสดีครับ คราวนี้ จากการที่เราได้ศึกษาแล้ว โดยสรุปที่พระพุทธเจ้าอธิบายคำว่าทุกขอริยสัจจะ ได้แก่ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังเป็นต้น จนกระทั่งมาถึงสุดท้ายในเรื่องของทุกขอริยสัจจะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง นั่นก็คือ สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา แปลว่าโดยย่อแล้ว ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ การยึดขันธ์ห้า ก็เป็นทุกข์ ตัวขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็คือมันเกิดและมันก็ดับ ด้วยความไม่รู้ความเป็นจริงก็ไปยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ก็เป็นทุกข์ เพราะการยึดในสิ่งที่ยึดไม่ได้ ไม่เป็นไปตามความปรารถนาไม่เป็นไปตามความต้องการ ก็เสียใจ ทุกข์ใจเศร้าใจ ฉะนั้นเราไม่ทราบความทุกข์มีอยู่สองสาขา ทุกข์อันเนื่องจาก ขันธ์ห้าคือตัวมันเอง มันเกิดแล้วมันก็ดับอันนั้นคือขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ เราไม่ได้เป็นทุกข์ด้วย แต่ตัวขันธ์ห้าทุกขันธ์มันเกิดแล้วมันก็ต้องดับ จึงเรียกว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นี่เราไม่รู้ว่าขันธ์ห้ามันเกิดแล้วมันก็ดับ ก็ไปรู้ผิดเข้าใจผิดว่าขันธ์ห้านั้นคือเราตัวเราของเรา ความยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรานั่นแหละเรียกกันว่าอัตตวาทุปาทาน ความยึดถือ ด้วยความไม่รู้ ฉะนั้นเราก็เศร้าใจเสียใจในเมื่อสิ่งที่เราต้องการนั้นไม่เป็นไปตามความต้องการ ฉันก็ เมื่อสิ่งที่เราต้องการมันไม่เป็นไปตามความต้องการก็ทุกข์ใจ เศร้าใจแล้วก็เสียใจ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่ร้อยกี่พันชาติเป็นมาอย่างเนี้ย เราไม่เคยคิดเลย ว่าสิ่งที่เรารักเราใคร่นั้นจะต้องพลัดพรากจากเราไป ทำบุญแล้วก็อธิษฐาน ขอให้ได้อายุให้ได้วันะสุขะพละได้ยศได้อธิปไตย แล้วเราก็อยากจะได้พร ใครให้พรว่าขอให้อายุยืน ขอให้มีวรรณะผิวพรรณผ่องใส ขอให้มีความสุขกายสุขใจ ขอให้เจริญด้วยลาภด้วยยศ ขอให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าคนนายคน ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีใครปฏิเสธไหมฮะ อยากได้เหลือเกิน แม้แต่ใส่บาตรเพียงทัพพีเดียวก็ขอให้ได้พรเยอะๆ ได้หรือไม่ได้ก็ขอไว้ก่อน น่ะได้ไม่ได้ขอให้ ขอไว้ก่อน จริงหรือไม่จริงก็ขอให้เขาให้เถอะ แล้วมีจริงกี่ราย ขอให้มีอายุยืนนะยืนตามที่ท่านให้ไหม ให้มีวรรณะผิวพรรณผ่องใส มันทำไมถึงแก่ลงแก่ลง หน้าก็เหี่ยวหน้าก็ย่นลงทุกที ทำไมจึงไม่ได้สมอย่างที่ท่านให้ ฉะนั้น เราขาดความรู้ถูก ขาดความเข้าใจถูกในความเป็นจริงที่ ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามความปรารถนาได้ เมื่อสิ่งใดไม่สามารถเป็นไปตามความปรารถนาไม่เป็นไปตามความต้องการได้ ควรไหมที่จะยึดเอาสิ่งนั้นว่าเป็นเราเป็นของเรา พระพุทธเจ้าถามปัญจวัคคีย์นะ ถามปัญจวัคคีย์ ถามว่า ในเมื่อ รูป มันมีความไม่เที่ยง ผันแปรเปลี่ยนแปลง รูปมันมีความเป็นทุกข์ มันเกิดแล้วมันต้องดับ ควรไหมที่จะยึด เอารูปเนี่ย ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ปัญจวัคคีย์ก็ตอบพระพุทธเจ้าว่าไม่ควรพระพุทธเจ้าค่ะ และเราเชื่อไหม ว่าไม่ควรที่จะยึดเอาเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ไม่เชื่อ หรือไม่เชื่อก็ต้องเป็นทุกข์สิ ต้องร้องไห้ต้องเศร้าใจเสียใจเมื่อถึงคราวจำเป็นต้องพลัดพรากจากกัน นี่แหละ ความเป็นจริงที่ เรา ไม่ทราบ นั่นก็ควรจะทราบว่าความเป็นจริงนั่นก็คือ ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นทุกข์ การยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นวันไหนเราต้องร้องไห้ จะด้วยเหตุอะไรก็ตามเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าใครร้องไห้ ใครร้องไห้ ร้องไห้เพราะอะไร ฝากไว้ให้คิดนะ ธัมมะเนี่ยมีไว้ให้รู้ มีเอาไว้ทำให้เกิดปัญญาได้ ถ้าเราไม่ยอมรู้เราไม่ยอมทำให้เกิดปัญญา มันก็ ไม่สามารถที่จะ สนองความต้องการเราได้ ฉะนั้นธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมะเป็นที่พึ่งของเรา เราขอเอาธัมมะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ธัมมะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะได้นะ ไม่ได้อยู่ที่กล่าวธัมมังสรณังคัจฉามิหรอก อยู่ที่การศึกษา อยู่ที่การปฏิบัติตาม ถ้าได้ศึกษาได้ปฏิบัติตามมันก็ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐได้ แต่ถ้าไม่ศึกษาไม่ยอมปฏิบัติตาม ก็ไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐได้ นะฉันก็ต้องเข้าใจ ในคำขอที่เราตั้งใจ กล่าวแล้วว่าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอถึงอะไร พุทธเจ้าก็ปรินิพพานไปแล้ว นะขอถึงอะไร พระพุทธเจ้า ไม่มีแล้ว รูปกายของพุทธเจ้าไม่มีแล้ว ถึงเราจะไปร้องไห้ต่อหน้าพุทธรูปพุทธรูปท่านก็เฉย ไม่ทักไม่ทายไม่ยิ้มไม่หัว นั่งเฉย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณเพ็ญสุดาโพเงินสร้างกุศลวันชาติปิตุขา2 พฤศจิกาสร้างกุศลครั้งนี้อุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเพื่อนงามและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย